สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องซัมเมอร์จะมาขายของดูเยอะมาก ดูเลยดูเลยมาดูกันเลย มาดูกันเลย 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 เป็นสมุดเคเบวิชีให้ทายวันนี้น้องซัมเมอร์ใส่ชุดอะไร ชุดนอนเคเบดูสิ นี่สมุด Care Bear น้องซัมเมอร์มีด้วย กิฟ Care Bear น้องซัมเมอร์ก็มีนะหมวกชุดกางเกง กระเป๋า
วันนี้จะให้แม่ค้าน้อยขายเองนะคะ นี่แม่ค้าออนไลน์ วันนี้มาไลฟ์สดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมาขายของเล่น
เอาแต่ชุดวันนี้ชุดแม่ค้าน่ารักมากเลยค่ะ
เป็นเคเบ
มันเป็น ไหนลองยืนให้ลูกค้าดูสิคะ เผื่อลูกค้าจะได้ เอฟ ได้ไหม มีเป็นชุดเซ็ตนะคะ เป็น Care Bear หมวกน่ารักมากเลย โหเสื้อเอวลอยด้วย อ่า เป็นชุดกางเกงนะคะ อืม อ่า โอเคค่ะ
เดี๋ยวก็จะมารีวิวกันเลย
อืม
มันเป็นตู้เย็น แต่ไม่รู้ป้ายมันหายไปไหนแล้ว
อืม นี่นะคะใครสนใจก็มา
กดกด กดกดกด
ซี เอฟ กันได้นะคะ
กดกดเลยกดเลย
อ่า
กดกดกด
มีวันนี้เดี๋ยวให้ดูสินค้า สปอยสินค้าก่อนนะคะ วันนี้มีอะไรบ้าง นู่นมีหนังสือ ใครสนใจจะซื้อรถ อ่า ได้นะคะ แม่ค้าแนะนำได้ นี่ มีสมุดระบายสี Care Bear
นี่ดูสิ
นี่มีลายเส้นด้วย นี่ มีเครื่อง
ดูสิคะ
มีเครื่องคิดเงินด้วยนะคะ มีสี
ดูสิ
นี่
ดูสิ นี่
อ่า แล้วก็มีอะไรคะ นี่อ่าจระเข้งับมือ
เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะคะ
อ่า แม่ค้าเล่นให้ดูก่อนเลย อืม อันนี้
นี่
มีรูบิกค่ะ มีเกมกด มีดินสอ มีแบงก์กาโม่ โอ้โห วันนี้สินค้า
เดี๋ยวจะ
วันนี้สินค้าลงใหม่เยอะมากเลยนะคะ
นี
อื่ ม
แล้วก็จะมา
อาจจะเริ่มขายอะไรก่อนดีคะแม่ค้า
อืมขาย อันนี้ อันนี้ขาย อัน อันนี้ยังไม่ได้ขายเลยค่ะเมื่อวาน เมื่อวาน เมื่อวานตกสักก่อนค่ะ อันนี้ขายแล้ว ลืมไป อันนี้ก็กระเป๋า Care Bear ไหมคะ หายไปไหนอันนึงอะคะ กระเป๋า Care Bear
หล่นอยู่ข้างล่างค่ะ เอาวันนี้แม่ค้ามี เอ้ย น่ารักอะ มีกระเป๋า Care Bear แล้วก็มี โอ้โห วันนี้สั่งทั้งชุดเลย ทั้งสมุดระบายสีก็ Care Bear โหย แม่ค้านี่ชอบ
อันนี้ก็มีกระเป๋าด้วยที่เสื้อ
Care Bear หนักมาก อืม
เดี๋ยวเรา
ใช่ แม่ค้าชอบ Care Bear หนักมากนะคะ
นี่มีขนมด้วยวันนี้
อืม ว้าวุ่นเลยค่ะว้าวุ่น
ขอกินมั่งไง
ขนมอะไรคะ
มั่ง มั่ง
อ่ะ ขนมช็อกโกแลต
นี่
อ่า แม่ค้าใจดีให้น้องด้วยนะคะ เออ โอเค น้องกินช็อกโกแลตกับพี่ซัมเมอร์ กินก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยพูดนะคะ
นี่สิ
อืม เอาไหมคะ ขายได้ยังคะเนี่ย ลูกค้าเนี่ยเยอะแล้วเนี่ย ดูไลฟ์สดเยอะแล้ว
มีขนมด้วย
แม่ค้าเปิดไลฟ์ยังคะ ขายได้ยัง
นี่มีหลายสีเลย เคยมากเลยอะ
อืม
แป๊บนึงหาสีเลย
นี่นะคะช็อกโกแลตนะคะ เด็กๆชอบมากเลยนะคะ นี่
อยู่ที่น้องที่
ใครสนใจก็ ซี เอฟ กันมาได้นะคะ พร้อมส่งนะคะ ช็อกโกแลตอะไรเอ่ย
อันนี้
ช็อกโกแลตอะไรครับ
ช็อกโกแลตลูกอมช็อกโกแลต
ลูกอมช็อกโกแลต เอ็ม แอนด์ เอ็ม อร่อยไหมครับ
เอ็มแอนเอ็มอร่อย
นี่ อร่อย นี่ลูกค้าคนแรก
อันนี้ก็เป็น
ลูกค้าตัวตึง
อัน
<laughs> อ่ะ อ่ะ
นี้ดูสิ
วันนี้นะคะแม่ค้าจะมาขายอะไรนะ
ขายของ
ตัวต่อเหรอ
ตัวต่อ
ตัวต่อ
ตัวต่อ ตัวต่อหน้า
อ่า ตัวต่อหน้านะคะ ขายยังไงคะ กี่บาท
ละถ้าซื้อสองอันก็ หนึ่งสิบบาท หนึ่งหนึ่งหนึ่งยี่สิบสองบาทค่ะ
ฮะ
หนึ่งยี่สิบสองบาทค่ะ
หนึ่งยี่สิบสองบาทเท่ากับเท่าไหร่คะ
ถ้าสองอันค่ะ
สองบาท ยี่สิบบาทเหรอ อันละสิบบาท
หนึ่งสอง ยี่สิบบาทค่ะ
อ๋อ
สามอันก็
แม่ค้าขายอันละสิบบาท
สี่ สี่สามสิบสี่ค่ะสามสิบสี่
ค่ะแม่ค้า
ถ้าสี่อันก็ หกสิบห้าสิบหกสี่บาทค่ะห้าสิบหกสี่บาท
จ้ะ เอาเราไปขายอะไรดีคะ
ขายนี่ค่ะดูสิ
ขายรูบิก
ถ้าถ้าก็
อ่ะแม่ค้าเล่นให้ดูก่อนสิคะ เดี๋ยวลูกค้าที่ เอฟ ไปจะได้เล่นถูกอธิบายด้วยค่ะว่าใช้ยังไงเล่นยังไง
นี่ ชุบ เป็นอย่างนี้ใช่ไหม แป๊บเดียวได้เลยค่ะ
อืม
นี่เราจะดูอันต่อไป
ต่อไปจะเป็น
เทนเทนเทนนี่
อะไร
ชอบเล่นมาก
อ๋อ เกมกด
เด็กๆ
เอาไม่เล่นให้ลูกค้าดูเหรอคะ ลูกค้ามองไม่เห็น อ่า เล่นยังไงคะ กด แล้วก็ให้ห่วงเข้าไปที่เสานี่นะคะ
เข้ายังคะ
เออ เข้าไปที่เสาข้างใน เข้ายัง อ่ะ ลูกค้าดูช่วยดูหน่อยค่ะ เข้ายังคะ ช่วยแม่ค้าดูหน่อย อ่ะ ก็เล่นแบบนี้นะคะ ใคร ใครสนใจก็ ซี เอฟ มาได้นะคะ
และก็
ชิ้นละเท่าไหร่คะแม่ค้า อันนี้ชิ้นละเท่าไหร่คะ
อืมหนึ่งอัน
หนึ่งชิ้นชิ้นละ
หนึ่ง หนึ่ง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 
ราคาแล้วนะคะ คือแม่ค้าขายชิ้นละ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทนะคะต่อหนึ่งชิ้น
ยี่สิบบาทอันนี้ก็ยี่สิบบาทเหมือนกัน
อ่า อันนี้ก็เหมือนกัน ยี่สิบบาทเหมือนกันนะคะ
ถ้ารวมกันก็เป็นสองสิบบาท
ถ้ารวมกันก็เป็นสองชิ้น ชิ้นละยี่สิบก็เป็นสี่สิบบาทนะคะ
สี่สิบบาทค่ะ
อ่า ใครสนใจก็กด ซี เอฟ กันมาได้นะคะ
นี่ก็ต่อไปก็มีนี่
อืม
นี่เดี๋ยวจะรีวิวสีให้ดูนะคะ
อันนี้เป็นสีนะคะ อันนี้ใช้ดีมากเลยนะคะ นี่นี่
สี สีมีสีน้ำเงินด้วยค่ะแล้วก็สีเขียว
ใช้ทนมากเลย สีน้ำเงิน สีเขียว
สีน้ำตาลสีม่วง
สีน้ำตาล
สีม่วงสีสีน้ำเงิน
ค่ะ อ่ะดูกันใกล้ๆชัดๆนะคะ
แล้วก็สีน้ำเงิน แล้วก็สีน้ำเงิน
อ่า
สีน้ำเงิน แล้วก็สีชมพู
ทั้งหมดนี้มีกี่แท่งคะแม่ค้า
เดี๋ยวนับกันนะคะ
มีกี่สีคะนับก่อน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะ เจ็ด
อ่า ทั้งหมดมีเจ็ดสีนะคะ แม่ค้าขายถูกนะคะ
เจ็ด เจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาทค่ะ
ฮะ เจ็ดสิบบาท แท่งละสีละสิบบาทนะคะทุกคน นี่ถือว่าขายถูกมากนะคะ นี่แม่ค้า
ไม่ทันไร ไม่แม่ค้ากำของอะไรมาซะแล้ว ไม่ ไม่ทันวางที ไม่ทันพูดจบแม่ค้า
เออ
แม่ค้ากำของอะไรมาซะแล้ว
เออแม่ค้าจะมั่วเองแล้วนะคะทุกคน <laughs> แม่ค้ามือใหม่นะคะ
นี่เป็นแบงกาโม
โปรดให้อภัยด้วยนะคะ
นี่แบงกาโม
มือใหม่หัดไลฟ์นะคะ ช่วยกดติดตามด้วยนะคะติดตามเพจไว้ด้วยนะคะ
เป็นแบงกาโม
ซัมเมอร์วินเทอร์ สตอรี่ นะคะ แม่ค้าชื่ออะไรนะคะ
ซัมเมอร์ค่ะ
ชื่อแม่ค้าซัมเมอร์นะคะ นี่
ตังเยอะมาก
อืม
โอ้ my god
แม่ค้าจะเอาเงินที่ไลฟ์สดขายของได้เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาไปเรียนหนังสือนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ จะเอา
อ้าว ไปทำอะไรคะ
สร้างบ้านห้าหมื่นค่ะ
อ๋อ จะเก็บไว้สร้างบ้านด้วยนะคะ อื้อหือ เก่งมากค่ะ อ่ะ ต่อไปมีอะไรขายอีกไหมคะแม่ค้า
สร้างบ้านห้าหมื่นค่ะ ห้าห้าหมื่นเลยนะคะ
สร้างบ้านห้าหมื่นนะคะ
ค่ะ
เก่งจัง
นี่มีอันนี้
อ่ะ กล่องดำ แทนแทน ทุกคน อันนี้ก็สีสวยมากนะคะนี่นี่เป็นสีนำเข้านะคะ
สีสวยมาก เดี๋ยวจะระบายให้ดูนะคะ
อ่ะ ระบายให้ดูสีหน่อยว่าคมชัดแค่ไหนนะคะ
เป็น
นี่ เห็นแท่งเล็กๆแบบนี้สีสวยมากนะคะทุกคน สีติด
น้องสามารถจะระบายอันนี้
ทนมาก ให้ เดี๋ยวให้แม่ค้าซัมเมอร์ระบายสีให้ดูนะคะ
ระมา ขอเปิดนั่น เอาหน้านี้นะคะค่ะ น่ารักดี
อ่า น้องซัมเมอร์ อ่ะ แม่ค้าจะระบายให้ดูนะคะ เออ สีอะไรก่อนดีคะ
สี
สีอะไรบอกลูกค้าด้วยค่ะ
สี สีแดง
อ่ะ สีแดงนะคะดูนะคะ
สีแดงออกชมพูชมพู
เออ เห็นไหม สีเข้มสวยมากเลยนะคะทุกคน นี
นี่
่
น้องซัมเมอร์จะระบายหัว
แม่ค้าทำไมสีเหมือนเล็บแม่ค้าเลยอ่ะ คล้ายๆกันนะ น่ารักอ่ะ อืม
อันนี้ค่ะ อันนี้ไม่คล้ายกันแล้วค่ะ
อืม
คอยดู คอยดูค่ะ ไม่คล้ายกันแล้ว <laughs> ไม่คล้ายกันแล้ว นี่เดี๋ยวจะระบายหัวใจที่ตืดตืดตืดจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดเราก็จะระบายหัวใจ
หัวใจอ่ะ ระบายจากหัวใจ น่ารักมากค่ะ
ค่ะอย่างน้อยแล้วก็มีกบเหลาสองอันค่ะ
มีกบเหลาแถมให้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
วิมันคุ้มค่ามากเลยนะคะ อย่าลืมมากด ซี เอฟ กันนะคะ
นี
มีข่องมีไม่เยอะนะคะ รีบๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะหมดนะคะ นี่ไว้ระบายสีนะคะ ช่วงปิดเทอม แม่ค้าปิดเทอมอยู่นะคะ ตอนนี้ นี่เปิดไลฟ์สดนะคะ ขายของค่ะ เดี๋ยวเปิดเทอมจะได้มีเงินไปโรงเรียนนะคะ
อันนี้
อ่ะถ้าใครสนใจนะคะ ก็ ซี เอฟ กันมาได้นะคะ
ได้ค่ะ
อืม นี่วันนี้แม่ค้าไลฟ์สดนานแล้วนะคะ เสียงจะไม่ค่อยมีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับสินค้าตัวใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะลงสินค้ามาเยอะๆเลยค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ แม่ค้าซัมเมอร์ไหวไหมคะ ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ใช้เสียงเยอะแล้ว ต้องขอลงไลฟ์สดก่อนนะคะ สวัสดีค่ะลูกค้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง
เมื่อเธอ เมื่อเธอสตอรี่
เมื่อเธอสตอรี่ด้วยนะคะอ่ะสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมกันค่ะ เอาให้สวัสดีสวยๆ ไม่ใช่ขี้เหร่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไม่บอยไม่ไหวแล้ว